อันนี้ผมจะสัมภาษณ์ ผู้ป่วยที่มารักษาจากจังหวัดสมุทรปราการนะครับ อันนี้เป็นญาติผู้ป่วย ก่อนที่ผู้ป่วยจะมามีอาการยังไงครับ
อาการก็คือ ร้อนรุ่มหัวใจจ้ะแล้วก็นอนไม่หลับ
เป็นมานานเท่าไหร่
เป็น 2 เดือนจ้ะ
2 เดือน2 เดือนนี่คือไม่นอนเลยเหรอ
ไม่นอนเลยจ้ะนอนนั่งอยู่ทั้งคืนเลย
โอ้โห
แล้วก็ หมดแรงไม่มีแรงจะเดินจ้ะเหมือนอะไรมาดึงขาไว้อย่างเงี้ย
อันนี้คือคนป่วยนะครับนี่
แล้ว ค่ะ ก้าวขาไม่ออกอย่างเงี้ยจะหมดแรง อ่อนไปหมด
ไม่มีเรี่ยวมีแรงว่างั้นเถอะ
จ้ะแล้วก็เวียนหัวจะเป็นลม
แล้วก่อนที่จะมา เนี่ย ว่ามีเหตุอะไรถึงตัดสินใจมา
ก็ มีคนแนะนำจ้ะบอกว่าปู่นนท์อยู่พิษโลก
อ่า
บอกว่า เขาให้เบอร์โทรมาก็เลยโทรมาหาปู่ ปู่เลยบอกว่าเป็นอาการยังไงก็บอกว่าร้อนรุ่มนอนไม่หลับ หมดแรงปู่เลยบอกว่าเอาอย่างพอดีเป็นรับขันมา
อ่า
ขันเขาเลยมาตั้งศาลพระภูมิให้เขาบอกว่าไม่ต้องบูชาแล้ว ไหว้เจ้าที่เจ้าทางก็พอศาลพระภูมิก็พอ
อ่าอ่าอ่า
เขาเลยบอกว่าเอาขันมาจะคว่ำแล้วเอาขันไปลอยน้ำทิ้ง
แล้วหลังจากที่เอาขันไปคว่ำแล้ว
พอดี
อาการลุงเป็นยังไงครับ
อาการลุงไม่ ก็เวียนหัวมาตลอด
นอนไม่ได้
นอนไม่ได้แล้วทีนี้มันไม่ใช่ว่าเป็นปุ๊บปั๊บเลยมันระยะ3 ปี 2-3 ปี
อืมโอ้ 2-3 ปี
จ้ะแล้วทีนี้ก็เลยเห็นผลเลยคือ แกนอนไม่หลับแกก็เลยเวียนหัวแกก็เลยบอกว่าเอ๊ะเกี่ยวกับขันแน่เลย
อ่า อ่า
แกก็เลย นึกขึ้นได้ ก็ประกอบขันขึ้นมาเองแต่มันก็ไม่ดีขึ้นมันก็ทุเลาลง
อ่า อืม
คนแนะนำมานี่แหละก็เลยเอาเบอร์โทรปู่โทรมา
อ่า
ปู่เลยบอกว่า ถ้าอยากหายก็ จุดธูป16 ดอกก่อนถ้าแข็งแรงแล้วค่อยมาว่าจะดีไหม
อ่า อ่า
จุดธูป16 ดอก แกก็เลยบอกว่าตอนจุดธูปประมาณบ่าย 3 โมงเย็น แกบอกว่าถ้าหายถ้าจะให้ไปหาปู่จริงๆก็ให้มีเรี่ยวมีแรงนอนหลับคืนนี้
อ่า
ภายในคืนนี้ แกบอกเหมือนปาฏิหาริย์เลยตื่นเช้ามา7 โมงจะมาหาปู่ให้ได้เลย
อ่าพอตื่นเช้ามาเป็นไง
นอนหลับดีมีเลี้ยวมีแรง
อืม
แกบอกปาฏิหาริย์ ก็เลย หารถมาเลยจ้ะ นี่แหละ ก็เลยมาหาปู่เนี่ย ได้ค้างคืน
เป็นไงนอนหลับสบายไหมที่พักเป็นไงลุงครับเมื่อคืนนอนหลับไหม
สบายดี
สบายดีหลังจากไม่ได้นอนมาหลายเดือน
2 เดือนนะไม่ได้นอน 2 เดือน
ไม่ได้นอนแต่เมื่อคืนนี่หลับสบายดีใช่ไหมครับ
สัมภาษณ์ก็เอง
ครับสบายดี
ที่พักอาจารย์
ที่พักเป็นไงครับที่พักดีไหม
โอ้ติดแอร์สบายเลยจ้ะ
สบายเลยติดแอร์เย็นเลย
อ่า นี่โรงแรม5 ดาว
โรงแรม5 ดาวเลยบ้านอาจารย์
<laughs> ที่พักเราให้พักฟรีนะครับเราไม่ได้ให้เสียอะไร
จ้า ได้พักฟรีแล้วแต่จะใส่ค่าให้เสียค่าน้ำค่าไฟให้ปู่
อันนั้นแล้วแต่
แล้วแต่ศรัทธา ก็งี้แหละจ้ะถ้า
เดี๋ยวเราจะสัมภาษณ์คนป่วยนะครับที่มารักษาจากสมุทรปราการ ก่อนมา1 วันนะครับ ก่อนมา1 วันนี้คือลุงมีอาการยังไงครับไม่ได้นอนมากี่วันกี่คืน
2 เดือน
2 เดือน
เกือบ 2 เดือนแต่ยังไม่ถึงเดือนกว่าเดือนครึ่ง2
คือ
เดือนน่ะ
จะหลับสะดุ้งอะไรก็ว่าไป
นอนไม่หลับสะดุ้ง ไม่มีแรง
แล้วก็เคยไปรักษามาแล้วหลายที่
เคยไปหลายที่แล้วไปแล้วกลับมาสม
คือสมนี่คืออะไรเป็นหนักกว่าเดิมหรือมันดี
หนักกว่าเดิม
ซุด
ขึ้น
หนักกว่าเดิมสุดเลย
เขาเรียกซุด
แล้ว พอดีได้เบอร์มาจากญาติ
ญาติมา ทำไว้ก่อน
ได้คุยกับผมทางโทรศัพท์ครั้งแรกเป็นไงครับ
ไม่เชื่อ
ไม่เชื่อครับ
ท้าทายเหรอ
ไปจุดธูปกลางแจ้ง ก็อาการดีขึ้น ก็เลยมา
แล้วหลังจากที่ไม่ได้นอนมาหลายคืนนี่คือนอนเมื่อคืนก็นอนได้
ได้นอนก็นอนได้แต่แรกว่าจะนอนไม่ได้ ก็นอนแล้วหลับ
หลับไม่รู้เรื่องเลย
หลับไม่รู้เรื่องเลย
โคนโขกโขกรถไฟ รถมอเตอร์ไซค์แว้น
หลังจากไม่ได้นอนมาหลายเดือน
มอเตอร์ไซค์แว้นชนกันเลย
เสียงขึ้นเลยวื้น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 
ก็นอนอยู่คืนที่จุดธูปกับคืนเมื่อคืนนี้แหละ
ได้นอนสอง
นอน
2คืน
คืน
อ๋อได้นอน 2 คืนคือหลับดี
เนี่ยครับ คืนที่มานอนนี่ก็ไม่ได้นอนคืน
คืนที่จุดธูป
อ๋อ
ที่เดินทางมา
ที่
ไปนอนบ้านคน
พิจิตร
มาพิจิตรใช่ไหม
อื่นเขาอ่ะจ้ะไม่ได้
ก็ไม่ได้นอนเหมือนกัน
อ๋อแต่ว่าก่อนที่จะมาหลังที่จุดธูปแล้วนอนหลับคืนนั้นหลับสบายเลย
นอนเหมือนกัน
แล้วก็มาคืนนี้
หลับสบายเลย
หลับดีจังเลย
เพิ่งจะได้หลับ2 คืนนี่แหละ2
อืมอืม
เดือน
ที่นอนอร่อยเลย
นอนอร่อยเลย
นอนอร่อย <laughs> นอนอร่อย
โอ้โหทรมานมากนะไม่นอนเนี่ย
ทรมานมาก
โหนอน
เดือนครึ่ง นั่งอยู่อย่างเงี้ยนอนก็นอนอย่างเงี้ย ไม่มีความง่วง
คือมันมีอาการอะไรยังไงครับเหมือนแบบเหมือนมีใครมากระตุกหรืออะไรยังไงครับ การที่
ใครมาข่มเอาไว้นี่แหละ
หมอข่มไว้เหมือนให้เรานอนไม่หลับ
ไม่มีความง่วงเลยนอนตายอย่างเงี้ยอยากจะนอนก็นอนไม่หลับ
ครับ พยายามจะหลับแล้วมันก็ไม่หลับ
อยากหลับอยากหลับก็ไม่หลับ
อยากหลับ
ยังไงก็ไม่หลับ พอจะเคลิ้มแล้ว
สะดุ้ง
สะดุ้ง สะดุ้งนี้ก็ยาวเลย
ครับ
แล้วพอจะเคลิ้มจะง่วงแล้วจะง่วงแล้วเพราะเนี่ยทีนี้ก็ยาวเลยไม่มีความง่วงเลย จนทำใจทำใจทำง่วงไงก็ไม่ง่วง
ใจร้อนรุ่มกำไม้กำมือจะไปไง
มันจะออกวิ่งเหรอ
จะออกวิ่งอย่างเดียว
จะคิดอย่างเดียวแหละคิด
คิดจะไปฆ่าตัวตาย
นั่นแหละอย่างเดียวเลยคิดอย่างนั้นเลยอยู่ไม่ได้ละอะไรอย่างเงี้ย
กำไม้กำมืออยู่เงี้ย
อืม
ไม่
อ่า
เหมือนหมั่นเขี้ยวคนน่ะ
ไม่ได้
อ่าอ่าอ่า
เหมือน
มันไม่ได้ทำอะไรเลยไงหงุดหงิดไงทำไปทั่ว
หงุดหงิดเหมือนกำไม้กำมือเราก็พยายามดึงไว้ ใจเย็นๆอยู่
ชา ชาทั้งตัวเลยใจเลย
มันหงุดหงิดอะไรเงี้ยนะ
หงุดหงิด
มันคนไม่ได้นอนอ่ะ
จะวิ่งอย่างเดียวจะวิ่งไปไหนล่ะเราจะไปรู้ไหมเนี่ย
บ้านอยู่ติดถนนใช่ไหม
ติดถนนจ้ะรถเยอะ
เคยแบบคิดแบบวิ่งไปรถชนตายอะไรเงี้ยไหม
ก็เลยแหละที่จะ
คิดอย่างนั้นเลย
มันสุดยอดแล้วไงไม่มันรักษาไม่หายแล้วที่ว่าอย่างเงี้ย
คือไปมาหลายที่ไปหาหลายหมอแล้ว
หมอโรงพยาบาลหมออะไรก็หมดทุกอย่าง
วิทยาศาสตร์ไสยศาสตร์
หมด ไปโรงพยาบาลก็หาว่าเป็นอะไร เจาะเลือดเนี่ยเจาะสองครั้งแล้วเจาะสองครั้งก็ไม่เป็นอะไร
คนที่
คน
อืม
จากคนที่กลัวเข็ม ต้องทำใจให้สู้
อ๋อต้องทำใจสู้สู้กับเข็มใช่ไหม
โอ้โห กลัวเข็มจนหมอด่าว่าทำไมกลัวเข็มสักเลิฟยังสักได้เลย
<laughs>
อันนี้สักตั้งเป็นหนุ่มพยาบาลบอกว่าทำไมต้องกลัวเข็มสักเลิฟทำไมไม่กลัว
อ่า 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 อ่าสัตว์เลือดมันไม่กลัวอ่า
จำใจต้องข่มใจ
อืม
ให้พยาบาลเจาะเลือด พอเจาะเดี๋ยวเดือนนึงไปเจาะเดี๋ยวเดือนนึงไปเจาะเจาะสองทีเขาบอกว่าไม่เก็บแล้วสบายแล้วพยาบาลมือนิ่มเนี่ย
อืมไปบ้านสาวๆมั้ง อันนี้มีอาการปวดเข่าตลอดเวลา
จ้ะปวดเข่าตลอดเวลา
ปวดกี่ข้าง
ข้างเดียวจ้ะ
ข้างเดียว อันนี้ผมจะ
ข้างขวา
ถ่ายก่อนการรักษานะครับ
จ้ะ
อาการคือมีการกดปวดเข่าตลอดเวลา เวลาเดินก็ปวดนั่งเฉยๆก็ปวด
จ้ะ
อ่า นี่ก่อนการรักษา นี่หลังจากการรักษา เมื่อกี้ตอนรักษาเป็นไงครับอาการ
ปวดจ้ะ
มันปวด ปวดยังไงอ่ะ
ปวดจี๊ดเข้าไปข้างใน
อ่า
ทีนี้ก็เบาเลยจ้ะ ดังก็
อันนี้เราเป็นโรคหัวเข่าเสื่อม อ่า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 
หลายๆที่นะ ปกติจะดังก๊อบแก๊บก๊อบแก๊บไงนี่ก็ไม่ดัง
อ่า อันนี้ไม่ดัง
นะ
เออยกเข่า แม่ แกว่งมาทาง
มีแผนมีแผน
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
พอแล้วเมื่อย